หอ กลับมาสนุกกับ เจเจ Lucky Neko ว้าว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 ทุนจัดหนักจัดเต็ม วันนี้ จะต้องไม่พลาดท่าเสียทีให้กับ แมวนรกอย่าง โอ้ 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 my god วันนี้ไม่พลาดท่าเสียทีให้กับเจ้าแมวนรกโจกเต็ดแน่นอน เอาเป็นว่า ไหนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืม รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรอย่างยิ่งที่จะได้รับคำแนะนำ แต่ถ้าเกิดหลงระเริงเดินเข้ามาแล้วพบกับเจเจ สาวสวยรวยทรัพย์ท่านนี้ ก็ขอให้พบแต่ความสนุกความม่วนตลอดคลิป ดูเพลินแตกมันโบนัสลั่นสนั่นเลย เอาเป็นว่าแบบนั้นละกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ วันนี้เจเจเตรียมงบเตรียมเครดิตเตรียมทุนมาทั้งหมด 5,000 บาท 5,000 บาทเธอจ๋ามาลองดูว่าจะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ หรือว่าใช้เทคนิควิธีการอะไรใดๆ ที่มันแตกได้แตกดี มาลุ้นกัน เอาละเอาละเป็นไงล่ะ ลั่นๆเลยนะไม้นี้360อีเจงง อีเจงงหงายท้องตึงไปเลยจ้าสภาพเนาะ โอ้โห เอาดี เอาดีด้านตลก อีเจเอาดีด้านตลกเนาะ เอ้ยข้าวปั้นมาจ้า ข้าวปั้นห่อสาหร่ายเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างที่แจกดี เจเจเนี่ยได้รับบ่อยในเกมนี้นะ เจเจเนี่ยได้รับค่อนข้างบ่อยในเกมนี้ แถม Lucky Neko รอบนี้เห็นแวบๆ scatter เห็นแวบๆ scatter บอกได้คำเดียวว่า ปัง มาแน่ มาแน่ หรือเปล่า มาลุ้น จริงๆสำหรับ เครดิตที่เจเจเตรียมมาเนี่ย สามารถเริ่มต้นซื้อฟีเจอร์โบนัสได้เลยนะ FC พสนส แต่อีเจก็คืออยากจะทิ้งช่วงไว้นิดนึง อยากจะดูรูปการเกมไว้ก่อนว่ามันจะมีโอกาสที่จะแตกแล้วมันได้เลยไหม หรือว่าเราจะต้องซื้อฟีเจอร์โบนัสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง จริงๆเจเจเนี่ยพยายามที่จะแบบเล่นแบบเรื่อยๆก่อนเนาะ ยังไม่แบบ เล่นเอา feel อะเข้าใจปะยังไม่อยากรีบซื้ออ่ะเจเจขยับไปที่50ตามทันกันหรือเปล่า เจเจขยับไปที่50นะจ๊ะจากที่เล่นมาตั้งแต่10บาทนะไล่มาจนถึง30นะก็มีไม้ใหญ่360นะแล้วก็มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะเอาดีๆเจเจก็เลยขยับมาที่50ก็ลุ้นนะไปพร้อมๆกันนะว่ามีโอกาส scatter ที่50ที่100อะไรเงี้ย ไหมนะจ๊ะนะจ๊ะ ใบพัดแห่งโชคลาภนะ โอ้โห ไข่ปูห่อสาหร่ายนะ โอ้โหแอบพลาดเยอะนะ อีเจ้ว่าแอบพลาดเยอะนะ โอ้โห ริว2หายไปนะ ว้าวว้าวว้าว เข้ามาแล้วนะจ๊ะ1ช็อตโอ้โหเสียดายนะแซลมอนทูน่านะ ข้าวปั้นหน้าแซลมอนและหน้าทูน่านะเมื่อสักครู่นะถ้าได้เข้าแถวโอ้โหกลองกลอง กลอง375บาทนะจ๊ะ อีเจรับฟินนะและได้คูณ2ด้วยนะโอ้โห เลิศแหละ เริ่มมาละไม้นี้395บาท โอ้โห รับไปเลยจ้า อีก30เนาะโอ้โหเข้าอีก30เรียกได้ว่า32เด้งถัดมารับอีก110บาทป้า so good so good 40บาทเข้าต่อเนื่องเข้ามาอีก10บาทโอ้ยเห็นเข้า10 30อย่างเงี้ย แตก220นะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เสียดายมากจังหวะตัวคูณนะ คูณ2 4ตัวนะพศนสโอ้โหบอกได้คำเดียวว่ายังไงก็ปังยังไงก็ลั่นนะ แต่ไม่ อีเจตบ แรงมากอะต้องบอกแบบนี้ หวานหวาน หวานหวาน หวานเจี๊ยบ <laughs> ยังไง ยังงาน เข้ามาอีก120โอ้ยเจ๊บอกเลยตอนนี้คือขนลุก ขนลุกที่จะได้ลุ้น scatter อีกหนึ่งตัวจ้า โอ อด เอ็นเอ็น โออด <laughs> อดแบบอดเลยนะ อีเจ้ขยับเลยไปเป็น100นะ อีเจ้ขยับเลยไปเป็น100ไว้ เสียดายมากถ้าวายมาแถว2ยังไงก็เข้านะ เสียดายมากนะ อีเจ้เสียดายมากๆนะทุกคน อ่ะ ไปต่อ โอ้ มา เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าวันนี้ข้าวห่อสาหร่ายเนาะ กุ้งในข้าวห่อสาหร่ายนะ <laughs> วันนี้เอาเรื่อง วันนี้แตกดีแตกหนักเอาเรื่อง เจเจขอเพิ่มหน่อยอีก50รอบละ150ไปเลย รอบแบบเล่นให้เด็กมันดู อู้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  คูณ10ลั่นเฉยนะ คูณ10ลั่นเฉยนะ โอ้โห จังหวะนี้ 2,175 บาท สภาพเมื่อกี้อีเจคือแบบ เหมือนตุยเย่ไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือยังอยู่ สภาพอีเจเมื่อสักครู่เหมือนตุยเย่วานาเบะไอโกะไปแล้ว แต่ก็ยังอยู่กลับมาหายใจหายคอได้อีกครั้ง ไป ลองซื้อ เอาแบบหมดหน้าตัก อีเจเทแบบหมดหน้าตักหน้าใจ 10 รอบการหมุนฟรี โอ้โห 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 มาแล้ว เวียว โอ้โห สุดยอดนะ ว้าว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 คูณ6 720ไปดิครับ สะสมเอาเรื่อยๆเลยนะ โอ้โห คูณ10แล้วนะ โอ้โห คูณ14แล้วจ้า เข้าให้หน่อย เฮ้ โอ้โห ไปจน1คูณ18นะ แต่เบาไปนิดนะ เงินรางวัลรวมของอีเจอยู่ที่ 920 โอ้โห นึกว่าอีเจจะยอมจะถอดใจหรือเปล่าหรือเปล่า โนจ้ะ ไป โกรธและ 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 มาและ มาและ <laughs> เทคนิค อัน สั้นๆ เทคนิคอัน ถ้าไม่แตกอีเจอันเลย อย่าไปปรับ ถ้าไม่แตกอีเจอันเลย ตอนนี้คือรับมา 750 อันไปอีก 250 อยากจะรู้ อยากจะรู้ อยากจะ รู้ ให้กดไลค์ อยากจะรู้ให้กดแชร์ คอมเมนต์มาได้ คอมเมนต์มาได้ ถามมาได้เลย ไป โอ้ โห 500คูณ2 โอ้โห รับอีก 300 เป็นไงล่ะจ๊ะ 150 150 ไม้นี้ทีเดียว 1,625 บาท ไปแบบให้สุด ไปแบบให้ สุด อีเจ๊ไม่ยอมหรอก มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห สภาพอีเจหนักสู้นะ เห็นอย่างเงี้ย โอ้โห 100คูณ2เป็น 200 และเข้าทั้งแถบ 1,975 คูณ2 รับ 3,950 ไปต่อยาวๆ 2,001 คูณ4 เป็น 8,400 เย้เคเชดดูแทบไม่ทัน แต่คือรับเงินรางวัลก้อนโต 12,550 อีเจช็อก อีเจจะช็อกคือ จากเงินเหลือแบบ 200 อ่ะ เป็นไงล่ะจ๊ะเทคนิคอันที่ทุกคนรอยคอและรอคอย อีเจก็รอเหมือนกัน โอ้โห คือจะขึ้นคอแต่ถือว่าแตกปังรับจุกๆนะ แตกปังรับจุกๆนะ เอาเป็นว่า วันนี้คุ้มไม่โลภไม่โลภยังไงก็คุ้มนะ อ่ะ อีเจขออีกนิด ขออีกนิด ถ้าใครโอเคสำหรับเมื่อกี้แล้ว อันนั้นโอเคได้เลยนะ เจเจแนะนำ แต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่า เอ้ย ถ้ามันได้กว่านี้ น่าจะปัง รับมาแล้ว 3,500 เข้ารัวๆเลยจ้า เอไหม เอ และซูชินะจ๊ะ รับอีก 4,600 โอ้โห สุดยอดมาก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  อีเจคือ แฮปปี้ได้มากกว่าเดิม กำไรเป็นหมื่น อีเจขออนุญาต ไปถอนก่อนนะจ๊ะ และอย่าลืมกด subscribe และกลับมารับชมความสนุกแบบนี้อีกเช่นเคยจ้า